กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะของรายการ True Insider ว่ายังไงต๊อจะพาไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ พี่พุทธคิดออกยังคะว่าจะพาน้องคีตะไปไหน
คิดออกแล้วแต่ว่ายังเลือกไม่ถูกเลยว่าจะไปไหน
นี่ต่อก็มีอีกหนึ่งที่ที่จะมานำเสนอเหมือนกันค่ะที่นี่เนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลเลยจะพาไปพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซกรุงเทพค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ได้มีการออกหุ่นขี้ผึ้งตัวใหม่มาด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการชมพิพิธภัณฑ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงค่ะค่ะและตอนนี้นะคะต๊อกก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซกรุงเทพค่ะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมหุ่นขี้ผึ้งของบุคคลมีชื่อเสียงหลากหลายด้านเอาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะและเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งตัวใหม่นะคะที่ชื่อว่ากัปตันอเมริกาค่ะแต่ไม่รู้ว่ากัปตันอเมริกาในรูปแบบของหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับการจัดแสดงหุ่นในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะเขาก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ห้องด้วยกันนั่นก็คือ The Royal Room ซึ่งในห้องนี้ก็มีพระรูปหุ่นสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะนอกจากนี้บริเวณรอบๆห้องยังมีความรู้เกี่ยวกับลำดับราชวงศ์และภาพพระราชวังต่างๆให้ได้ชมกันด้วยค่ะห้องที่สองห้องนี้รวบรวมหุ่นของบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้งของประเทศไทยและต่างประเทศค่ะห้องที่สามเป็นห้อง Art and Science ห้องนี้จะเป็นที่รวบรวมหุ่นของคนดังในแวดวงศิลปะและวิทยาศาสตร์แถมมีมุมเล่นเกมวัด ไอ คิว ให้ได้ลองทดสอบกันด้วยล่ะค่ะส่วนใครที่ชื่นชอบวงการกีฬาในห้องที่สี่เขาก็มีหุ่นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงเอาไว้ให้มาถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกันด้วยล่ะค่ะแต่ถ้าสาวๆคนไหนมาหาชาริลชับปุยแล้วก็ยังไม่มีนะคะตอนนี้ชีวิตคู่ของเราก็กำลังไปได้ดีมากเลยค่ะวิกตอเรียก็แบบแบรนด์เสื้อผ้าก็โอเคอ่ะมีห้องคาราโอเกะด้วยอ่ะแต่ว่าไหนๆเราก็มาอยู่ในห้องนี้แล้วนะคะเราก็ต้องร้องเพลงกันสักหนึ่งเพลงเนาะแต่ว่าคิดว่าจะชวนใครข้างนอกมาดีเป็นพี่ทาทาหรือว่าบิยองเซ่มาร้องกับเราดีเลือกเพลงก่อนดีกว่าไม่ร้องดีกว่าพอดีกว่าอายค่ะเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันต่อดีกว่าไปตามหากัปตันอเมริกาของเราต่อดีกว่าเป็นไงคะเซ็กซี่สู้บิยองเซ่ได้ไหมคะนี่ไหนขอดูรอยสักซิรอยสักมีไหม กัปตันอเมริกาเราเจอแล้วหลังจากตามหามานานหุยเหมือนมากเลยอะ ล่ำล่ำนี่ถ้าใครเป็นแฟนมาเวลเนี่ยต้องชอบมากๆเลยอะขนาดตอนเห็นแล้วตอนยังแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนมากเหมือนเป็นแบบการ์ตูนออกมายืนอยู่ตรงนี้จริงๆสุดยอด มาริโอก็อยู่ด้วยเรียกว่าเป็นหนังทำเงินของประเทศไทยเลยนะ ค่ะตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับแองเจลิน่าโจลี่นะคะอยากรู้ว่ามีรอยสักไหมคะ วันนี้เนี่ยนอกจากจะได้เดินมาเห็นความมหัศจรรย์ของหุ่นขี้ผึ้งแล้วเนี่ยก็ยังได้รู้ประวัติศาสตร์และที่มาของหุ่นขี้ผึ้งแต่ละตัวอีกด้วยน้องๆหนูๆคนไหนเนี่ยสนใจเสาร์นี้วันเด็กก็สามารถแวะมาที่นี่ได้นะคะสนุกมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปเดินดูกันต่อบ๊ายบาย
อืมมีหุ่นที่เหมือนเหมือนมากๆเลย
อืม เหมือนจริงๆค่ะต่อไปแล้วตอนรู้สึกแบบเฮ้ยทุกหุ่นขี้ผึ้งทุกตัวเนี่ยเหมือนมากแล้วก็แบบเก็บ
ครับ
detail รายละเอียดได้ดีมากๆเลยพี่พุทธ
อืมเพราะดูสนุกมากเลยนะในนั้น
สนุกค่ะไม่เคยไปพวกนี้ค่ะตอนเลยรู้สึกเหมือนแบบปลุกวัยเด็กของต๊อออกมา
ไม่เป็นคนน่าสงสารแบบนี้
<laughs>
ไม่เคยไปไหนเลยเหรอจริงๆเหรอต๊อ
อ่าจริงๆค่ะส่วนใหญ่หรือว่าต๊อจำไม่ได้ก็ไม่รู้นะ
เหรอเออ อยู่บ้านเลี้ยงกระต่ายอย่างเงี้ย
ค่ะกระต่ายเพิ่งมาเลี้ยงตอนโตด้วยค่ะอืม
โอเค นั่นก็คือทั้งหมดนะครับของรายการ True Insider สำหรับวันนี้นะครับคงจะต้องขอลาไปก่อนนะฮะผมเลโอพุทธแล้วก็น้องเตาะนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับรับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังผมเลโอพุทธและเตาะลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
True Insider Weekend สัปดาห์นี้
ปอแปะปอแปะ เสียงฝนกระหน่ำเสียงฝนตกพรำตกว่าอะไรครับอะตกดังปอ
หลังกล้องนี่นะฮะจะมีแฟนคลับที่ติดตามมาอย่างเหนียวแน่นนะฮะปัจจุบัน
ส่วนใหญ่ไม่ใช่แฟนคลับฮะ
ฮะ
เจ้าหนี้เจ้าหนี้
อ๋อเหรอ
<laughs>
ชูอัพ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 
มาย้อนวันวานไปกับ The Palace เสาร์อาทิตย์นี้ห้ามพลาด